เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมัวไปหมดเลย ฟางตาแดดมันจับ ได้ 4-5 ตัวแล้ว ไม่แน่ใจว่ากุ้งจะกินตลอดหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้บันทึกไว้ อันนี้กดบันทึกแล้วดูที่กุ้งจะกินไหม ดูจะได้ป่ะก็บันทึกแล้ว พอจะบันทึกมันก็ไม่ค่อยจะลากไม่ค่อยจะจับเลย ต้องปิด ไว้ก่อนแล้วได้แล้วค่อยเปิดใหม่ อย่างนี้ทุกทีอ่ะ ตอนได้ก็ไม่ได้เปิด จะปล่อยไปอย่างนี้ก็ เสียเวลานาน แต่จะได้สักตัว แต่ตัวนี้3 ทีเลยเนี่ยไม่ยอมกินนะตัวนี้ แล้วจะลากนิดๆๆแล้วก็ปล่อย พอยกหน่อยมันก็ปล่อยแล้ว เห็นหมดทุกกันป่ะมั้ง ไม่ตกกิน นี่แน่ นอกกันนอก ตัวไม่ใหญ่ ได้สนุก ได้สนุกได้กับข้าว เนี่ยยังดียังได้กับข้าวนะ เอาไป แกงส้ม ใส่ดอกแคร แหลมเลย มันต้องยกเลยไปชั่งไม่ได้เลยเนี่ย ติดก็ติดไม่ติดก็ เลิกกันไปเลยอดไปเลย มองไม่เห็นเลย กดได้บ้างไม่รู้ เนี่ยถึงได้บอกว่าติดหน้าอกดีกว่า แต่มันก็ไม่เห็นคันนะถ้าติดหน้าอก ลุงเหน่งมองไม่เห็นโทรศัพท์ไม่มองไม่เห็น รูปในโทรศัพท์มันแสงมันย้อน แดดมันแรงด้วย มองไม่รู้เรื่อง ใจจะต้องเปลี่ยนเป็นติดหน้าอกแล้วมั้ง อย่างเงี้ยมันเห็นมันชัดไง มันเห็นคันด้วย แต่เสียงจะไม่ค่อยได้ยินเสียงได้ยินอาจจะน้อย ลุงเหน่งต้องพูดดังถ้าถ่าย ใช้ขาตั้งแบบเนี้ย พูดดังจนเขาแซวอะ ตกกุ้งพูดอยู่คนเดียว นี่อย่างนี้มันจะเห็นไง เห็นลุงเหน่งวาดเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ได้กุ้งหรือเวลา ติดกุ้งก็จะได้เห็น แล้วภาพก็จะไม่สั่นเหมือนกล้องติดหน้าอก นี่นะ ถ้ากล้องติดหน้าอกมันจะ เวลาลุงเหน่งสาวมันก็จะสั่นซ้ายขวาซ้ายขวา อาจจะไม่ถนัดคนดู ถ้าอย่างนี้ลุงเหน่งก็ พอได้อยู่แหละแต่มัน ติดตรงที่เวลามัน ต้องกดสต็อปไว้ นี่เห็นไหม หลุดไปแล้ว พอกด stop ไว้เนี่ยเวลาลุงเหน่งได้กุ้งเนี่ยพอเปิดหน้ากล้องใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ถนัดแล้วมองไม่เห็นจุด ไม่รู้ติดไม่ติดก็ไม่รู้ มั่วไปก่อนคลิปนี้ <laughs> น่าจะติดอยู่นะ หนึ่งก็เดาเอา แดดมันจัดแล้วมองไม่เห็นเนี่ย สะท้อนแสงเข้าตา แหมเมื่อกี้หลุดไปตัว อันริมเนี้ย กดไม่ถนัดเลย อ้าวหลุดอีกปะโถ นี่เห็นไหมเวลามันทำอะไรไม่ถนัดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เจอแต่กุ้งกับข้าวแล้วท่านผู้ชม กุ้งกับข้าวนั้นเลย จะไม่ให้ได้ขายกันเลยมั้งวันนี้ เปิดตรงนี้จนกว่าแบตจะหมดเลยแหละ สต็อปไม่อยู่ คลิปนี้สงสัยต้องเปลี่ยนไอ้นี่แล้ว เปลี่ยนเป็นติดนอกแล้ว เดี๋ยวไว้ ชมกันคลิปที่2นะครับ สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่2ภาคสองภาคแรกมัน มองไม่เห็น มันแดดมันเข้าตาม โอ้ หลุดไปแล้ว นางลอยน้ำลึก คลิปแรกก็มั่วไปเลย เนี่ยน้ำหยุดแล้วไม่ทันน้ำอีกแล้ว ทั้งคลื่นทั้งลม ดีลมยังไม่แรงนะ แต่คลื่นน่ะ มันจะพัดเข้าฝั่งอยู่เรื่อยเลย ลุงเหน่งต้องคอย ใช้พายวาดน้ำ อย่างนี้มันก็จะเอียงไปตามแรงคลื่น ค่อนข้างจะบังคับ ยากหน่อย มาแล้วท่านผู้ชม จะอยู่ไหม จะอยู่ไหมนี่ เหลือง สวยงาม ตัวสวยซะด้วย นี่เหลืองตัวสวยเลยเนี่ย มันก็มีเรื่อยๆแต่กุ้งตัวเล็กๆมันเยอะ ต้องใจเย็นๆบางทีจุดหนึ่งหรือหมายหนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าจะมีกุ้งอยู่สักเท่าไหร่ ก็ต้องอาศัยเวลาบางที ใช้เวลามากไปจุดหนึ่งเนี่ยถ้ามัน ไม่ค่อยมีกุ้งแล้วเราไปมัวแต่ไปตื้ออยู่งั้นนะมันก็ พอจะไปจุดอื่นไม่ทันน้ำแล้ว น้ำจะขึ้นจะลงตามเวลาของเขา ถ้าเรามัวจะช้าก็โอกาสอด มีเยอะเลยโอกาสที่จะอดนะ แต่ถ้า เราอยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วโชคดีไปเจอตรงนั้นมันมีฝูงกุ้งเข้ามา มันก็เหมือนฝูงปลานั่นแหละ เวลาเราไปตกปลาถ้าฝูงปลามันเข้าเราก็จะโชคดีจะได้เยอะ แต่ถ้ามันไม่เข้าก็ต้องรอ ประเภทแบบหลงๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันตกกุ้งก็เหมือนกัน มันก็จะมีหลงๆเข้ามาหรือหลงที่อยู่ในจุดนั้นอยู่แล้ว เรียกกุ้งเฝ้าตอ ถ้าเป็นปลาก็กุ้งเฝ้าอะไรนะ เฝ้าหลุมกุ้งก็เฝ้าหลุมเฝ้าตอที่มันซุกอยู่นั่นแหละ บางที หลุมเดียวหลักเดียวเนี่ยหนึ่งตกได้เป็นโลเลยนะ2 โลกว่ายังได้มาแล้วเลย มันขึ้นอยู่กับจังหวะน้ำด้วย เราไปเจอช่วงจังหวะน้ำแล้วจังหวะกุ้งมันกินด้วยนะโอ้โหบันเทิง สาวเพลินเลย เนี่ยดูดิตัวแค่นี้ <laughs> เอ้ยตัวน้อย เล็กไปแล้วก็ปล่อยไปมันยังกินไม่ได้หรอก ปล่อยมันไปโตมั่ง กินได้อยู่แต่ให้มันไปโตบ้างเถอะ บางคนเอาหมดเลยอ่ะ ก็แล้วแต่นะ ความรู้สึกใครความรู้สึกมัน ปึ๊บปุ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 ๊บเอาหลุดมือเอาสายหลุดมือโถ่ พันอีก <laughs> ยุ่งเหยิง แม่ ตัวใหญ่เท่าเหลือเกินดูดิแหม มีไข่เธอด้วย เด้งดุกๆไปเลย หลุดไปอีก น้ำกลับแล้ว อะไรเนี่ยฝนตกอีก โธ่ เอ้าหลุดอีก ดูเจอฝนตกอีกแล้ว เมื่อวานก็โดนวันนี้โดนอีกแล้ว ขยันตกช่วงนี้ หน้าหนาวเนี่ยเลิกตกมั้ง <laughs> ฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาติ มันก็พอมีตัวนะเนี่ย แต่ฝนดันตกนี่สิ เนี่ยน้ำมันหมุนนะเนี่ยน้ำวน น้ำไหลขึ้นแต่ข้างบนยังวนอยู่ น้ำมันดันกัน น้ำระบายมากับน้ำธรรมชาติจะเอกัน ก็จะเกิดอาการนี้แหละน้ำวนๆเดายากซะหน่อย จะได้สักตัวไหมเนี่ยน้ำกลับแล้วเนี่ย หมายถึงน้ำไหลขึ้นนะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น ขึ้นอ่อนๆเพราะว่าน้ำข้างบนมันลงมา น้ำข้างบนหมายถึงว่าน้ำ จะอยู่ในเขื่อนหรือจะอยู่ท้ายเขื่อนนี่แหละมันไหลมาเพราะว่าทางนู้นฝนตกเยอะ ไหลมาบรรจบกัน มาดันกันระหว่างน้ำ ทะเลขึ้นแล้วก็ น้ำในแม่น้ำแม่กลองไหลขึ้นเนี่ย น้ำมาเบียดมาดันกันอยู่ อ้าวหลุดไปอีกปะโท กุ้งมันก็ไม่ค่อยกินนะมัน ถ้ากินนะมันติดไปแล้วเนี่ยเหยื่อยังอยู่เลย ไม่กิน เจอน้ำแบบนี้สงสัยกี่วันก็ไม่รู้ถึง จะดีขึ้นเนี่ย ติดไปเกี่ยวติดจุดที่ไม่สำคัญมันก็ถ้าติดหมิ่นมันก็หลุดหมดแหละ หรือถ้ามันไม่กินมันคีบไว้ก็ดึงขึ้นมามันก็ดิ้นนะ แต่พอมันอ้ากล้ามมันก็หลุดหมดแหละ ตกกุ้งธรรมชาตินี่ เราเดายาก อาศัยความชำนาญ ทีนี้มันก็จะได้มั่งไม่ได้มั่งได้เยอะบ้างได้น้อยบ้าง ตามแต่สถานการณ์ ตามแต่จังหวะช่วงเวลามันกิน บางทีเจอน้ำเบียดน้ำข้างบนระบายลงมาเยอะมันก็ไม่กินนะ มีตัวจริงมันคีบเหยื่อมันลากเหยื่อแต่มันไม่ยอมกิน เหมือนอย่างที่ลุงเหน่งกำลังเจอเนี่ย ทั้งกุ้งไม่กินด้วยแล้วฝนตกด้วยเนี่ย <laughs> เห็นไหมเห็นไหมฝนตก ใส่เดี๋ยวต้องยุติก่อนละมั้งเนี่ยอยากจะโชว์สักตัวไม่ได้สักที จะโชว์ตัวสุดท้าย ว่ามันจะได้ไหมเนี่ย มาสักตัวเถอะนะ เจอแต่มันลากแล้วมันไม่ติดเนี่ย เฮ้ยฝนตกเยอะเดี๋ยวโทรศัพท์เปียก ยุ่งเลย โทรศัพท์ราคาถูกก็งี้แหละ เขาเรียกบอบบางโดนฝนไม่ได้ น้ำเดี๋ยวเขาก็นิ่งเดี๋ยวเขาก็ไหลดูดิ เนี่ยไม่รู้จะเดายังไงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนิ่งอีกแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ยังไหลอยู่เลย ผ่อนเอ็นไปซะเยอะเลย นี่น้ำนิ่งอีกแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กก็สาวขึ้นมาดูหน้าหน่อย แหมเมื่อลุงเหน่งปล่อยไปเยอะแล้วนะเนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยวันเนี้ย ตั้งแต่ลุงเหน่งออกมาเนี่ยปล่อยไปเป็น10แล้วเนี่ย เนี่ย ดูดิ ตัวนี้ก็กินได้นะตัวนี้ขี้เกียจไม่อยากได้อะ ปล่อยไปก่อน กินได้แล้ว เดี๋ยววันนี้ได้จะอยู่ไหม หลุดมาหลายที่แล้วเนี่ย หลุดอีกแล้วเห็นไหมกุ้งมันไม่กินเนี่ย ไปอีกแล้ว มันลูดเหยื่อไปด้วยเนี่ย สงสัยมันจะคีบขึ้นมา ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะ หลุดปุ๊บไปเฉย มีดุกๆตั้งแต่ทีแรกทีเดียวเอง นี่อะไร ไม่พันกันยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยไปพันกันได้ดูดิ งงเลย ไอตัวนี้สองทีซ้อนเลย สองทีสามทีแล้ว ที่ขึ้นมาครึ่งน้ำแล้วไปอย่างเงี้ย มันพันกันยังไงก็ไม่รู้ งงเหมือนกัน ปล่อยมันพันไปก่อน งงงงจริง จะพันยังไงเนี่ย อะไร งงเลย อันนั้นไม่ได้เอาอันนี้ก็ได้หวะ แต่อันนี้ดิ้นดี ไม่น่าจะหลุดนะ ตกน้ำลึกมันก็อย่างนี้แหละ ใส่ประสบการณ์เอา นี่ไงตัวสวยซะด้วย นะตัวสวยเนี่ย เนี่ยสองตัวก็2 ขีดเฮ้ย เกือบ2 ขีด หนีบ หนีบเจ็บไปด้วยนะ ดูดิอันนี้ <laughs> เห็นมันยังพันอยู่เลย มันยังอุตส่าห์ติดกุ้งดูดิ นี่มันพันที่ท่าไหนก็ไม่รู้ดิ สาวเพลินเลยน้ำลึกเนี่ยดูดิยังพันกันอยู่เลย ยังไม่ยอมหลุดเลย อย่างดีที่ยังได้ขึ้นมาเนี่ยดีไม่หลุดแล้ว พันกันยังไง ไม่น่าพันก็พันกัน อ้าวข้างนี้กินอีกนี่ข้างนี้ ติดอีกแหม ชักมัน สาวเพลินครับ น้ำลึก <laughs> แหม สาวมาจะถึง สาวไปสาวมาเมื่อยเหมือนกัน ได้แต่ตัวเล็ก เห็นพันกันอีกเจ้าประคุณเลย อยู่ๆน้ำมันไหลขึ้นอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้นิ่งอยู่ดี น้ำไหลขึ้นอีกแล้ว โอ้โหตัวเล็ก เดี๋ยวให้ดูตัวเล็กแค่ไหน <laughs> ประจำได้ประจำเลยไซส์เนี้ย เล็กกว่านี้ก็ได้มาแล้วเนี่ยดูดิ เห็นไหม โอ้โห ดูก็เหน่งใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตั้งเยอะ อือหือ ประจำเลยไซส์นี้ กันไม่เลิก เดี๋ยวได้อีกสักตัวลุงเหน่งพอละคลิปนี้ รู้สึกว่าน้ำมัน พิลึกกึกกือ เดี๋ยวก็ไหลขึ้นเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นี่ จะอยู่ไหมตัวนี้ ไม่ค่อยจะดิ้นเลยนะ ใช่กุ้งไหม ดิ้นไหมเนี่ยอ๋อดิ้น โอ้โหสาวมาขนาดนี้ละเพิ่งจะรู้สึกมั้ง นี่ไง อย่างเงี้ยไซส์ใช้ได้อยู่ บางทีมันก็ไม่ดิ้นยันจะถึงมือนะ อันนี้หลุดไปอีกแม่ ไม่หลุดจะได้โชว์มันจะสู้ตัวเท่านี้ก้อยได้ป่ะไม่รู้ <laughs> กุ้งเล็กเยอะ อ๋อก็พอดีได้แล้วตัว เมื่อกี้นี้ก็โอเคนะ คลิปนี้ลุงเหน่งต้องขอลาไปก่อนนะครับแหม่ทำฝนทำท่าดูดิ นู่นทางนู้นตกแล้วนู่นนะ ตกลงมาแล้วเมื่อกี้ตกที่ลุงเหน่งอยู่แป๊บนึง ไปวิ่งไปตกตรงนู้นอีกแล้ว ลุงเหน่งต้องลาไปก่อนเอาคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ให้โชคดีมีชัยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ